ค่ะพี่น้อง
อีเจ้ากะทิก้อนเด้อชวนยังไหนผัวตัวบ้านมื้อใดล่ะไป
กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยมันมันมันค่ะพอได้กินกันอยู่ค่ะพี่น้อง ฝุ่น ฝุ่นอุ้ยงามค่ะ
เอาเฮ็ดอันนี้คือเป็นจังซี่แม่ยายเอ๋อ
ฝุ่น
เออแม่นอยู่ดอก
หลัก สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟซีทุกคนค่ะ ยุ่งหลายหลายมูนิปดาพาเข้าป่าหาเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> พามาเก็บเห็ดแล้วค่ะ ฝนตกยุ่งหลายหลายค่ะพี่น้อง ปะปะไปลุยน้ำปลาดาค่ะไปเบิ้งว่าสิมีหยังให้เก็บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ยุ่งหลายค่ะ เดียดแอมแจ้มค่ะพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ แดดแดดมากค่ะพี่น้อง ลุยน้ำกันค่ะ อ่ะแวะมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ นี่สิพาเขาปลาหาเห็ด <laughs> ไปค่ะลุยค่ะพี่น้อง หาเบิ้งว่าสิมีหยังสิกินบ่ ไปหาเห็ดดีรถจ้า ไปลุยน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามันสิมีหยังให้หาบ่มื้อนี้
ไปเรียกยาดาก็ไม่มี
ไป ลุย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  บ่ได้เข้าป่าโดนเหรอ
ไปลวิน มาหลายหลายก็ได้ คันบ่ตอบก็ได้มาสี่หา
ไปทางไหนวันนี้ ย่างเบิ่งว่าสิมีหยังบ่พี่น้อง เห็ดกอ
เออ บ่กูบ่ฮ้องมื้อนี่
นะคะ เห็ดเผิ่ง อู้ดอกงามค่ะ
เฮ็ดผงยังมาดอกงามจ้ะ
อันนี้เห็ดมันปู เห็ดมันปูก็เอาเลยพี่น้อง งามค่ะตรงนี้ <laughs> เห็ดมันปู จีเห็ดดินนี่งามค่ะ โอ้ย มือก็ได้ <laughs> งามค่ะเห็ดขาวดินค่ะ ดอกหนาดี อืมใส่กระตาแล้ว อืมดอกงามๆแข็งๆนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งขาลายจ้า เห็นมันปูเหลืองพี่น้อง ดอกงามคัก เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ ขาออกเอาขา เอาขาเลยค่ะ ผัดใส่ไข่กับแซ่บพี่น้อง งาน เห็นบ่เลี้ยงเออเฮอเลยเห็ดมันปู ชมพู เสียงปวกหัวสั้นโคบโคบ เอ้ยฝนตกเปียกป่า เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง งามอยู่เด้อ ขาวดินจ้า โอ้ดอกงามค่ะ เป็นดอกนึง จะมีแต่เห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง เห็ดอันอื่นก็ยังมาได้เกิด นี่ เอาหมดวันนี้ พูนดอกหนึ่ง ขาวจานพันนี่พุ่น โอ้ย โอ้ย หมดไปหมดมา หมดไปหมดมา เปียกน้ำมาแล้ว อืม ก็ต้องเอาเห็ดขาวดินแล้ว เห็ดอย่างอื่นไม่ค่อยมี อืม เห็ดเขาไข่ค่ะ เห็ดเขาไข่เขียว เห็ดปวกอ่า ดอกเดียวดอกเดียว โอ้ เห็ดเผิ่ง ขาลาย อ่ะ ใส่ตาหรอกพี่น้อง <laughs> อันนี้ไม่มีรถเลย โอ้ยเก็บเห็ดดินเลยล่ะครับพี่น้อง เห็ดเขาไข่ตุ่มหนึ่งค่ะ โอ้วันนี้บ่ค่อยมีเห็ดเด้อพี่น้อง อาเดี๋ยวนี้เห็ดไหวแล้วค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะ ไข่เขียวนี่ดอกบางบาง เห็ดเขาไข่จีนะคะ เห็ดจังจังดอกพ่อ อืม บ่เดี๋ยวใช้ตาแล้ว นางโงกเลี้ยงหน่อย จะได้กาบาน <laughs> นางโงกเลี้ยงหน่อยจะได้กาบาน แม่พี่น้อง อือบานก็เอาตามบานเนี่ยเห็ดบุมี่ เห็ดกอค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดแดงดอกงามงามพี่น้อง อุ้ย หันมาทางนี้
ทำมา
เดี๋ยว
ถามหา
หันมาทางนี้เห็ดเขาไข่แม่ลูก
ฉันเห็นมั้ย
อุ้ยดอกนี่
บอกมาน้ำกัน
เฮ็ดได้หยังล่ะมามาเนี่ยเนี่ย
สารพัด
เห็ดกอเห็ดไข่เห็ด
มันมาออกใส่อยู่นี่สิ
มันไปออกอยู่ในเอเชียได้เหรอเฮ็ดนี่
อยู่ข้างนอก
มันออกอยู่ไหนน่ะสิ ก็ออกใส่อยู่น้ำมันนี่ล่ะ
พี่น้องได้แล้วนี่นี่นี่ได้แล้วเดี๋ยวปนแล้ว เก็บเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เนี่ย งามค่ะ เนี่ย นะ ผัดใส่ไข่ ไปเฮ็ดแหนมกินกับแซ่บ เอาไปมกกินกับแซ่บเลยค่ะ เออ เว้อผู้พี่น้อง แดงเป็นทางไว้เลย ขออนุญาตเก็บก่อนค่ะ ว้ายบอกเห็นละโงกพี่น้อง <laughs> อย่างเหมือนปลาเปิ่งเห็นเห็นละโงกดอกนึง เห็ดเขาไข่ค่ะ โอ้ย อยู่หนทางยางแต่แม่ ดอกงามๆ เห็ดเอาไว้รถเด้อค่ะพี่น้อง นี่เขากินเขาแล้วเขามารอบสองค่ะ เห็ดคอ ภรรยาคนเอิญ นี่ โอ้ย นิดหน่อยค่ะ ดอกเดียว นิดหน่อยค่ะพี่น้อง นิดหน่อยนิดหน่อย ป๊าด โอ้โอ้ มีดอกบานเพิ่นดอกนึง นี่ค่ะ ดอกนี้เป็นดอกบานเพิ่น โอ้โห เบิ่งไงพี่น้อง เอาเปลี่ยนกับตาหรอค่ะ เก็บเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง
ว่ารถอยู่หุ่นแหม่ รถอยู่สามแยกคุณแหม่ แล้วไปแหม่
บ่มีเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเห็ดไว้แล้ว เก็บเห็ดมันปูแล้วบ้านี้
ดอกงามมันแขนดีว่ะ
น้องกับอายเอิ้นเอากัน เห็ดมันกรอบค่ะพี่น้องเด็ดขาไปเลย
หาเห็ดได้แล้วนี่หาเห็ดโก้ม อันมันเป็นเวลาเขา
ทางปุ่นกับเก็บเห็ดมันปู
บ่เฮ็ดหยังมาหาเห็ด ก็หาเห็ด
เอ้าเออ เลี้ยวไปก็เห็นดอกแดงๆดอกนึง
นั่น
อยู่หม่องเก้านี่ล่ะ
เห็นละดา
โอ้
โง่
นี่
หันเขาได้เลี้ยงแล้ววันนี้เขาไปได้แดงอีก โอ้ย เอากูเอาแน่จักอัน อยู่ไหนล่ะ
หม่องเก้าหันละ มันบางงามไอ้หม่องเก้าหันละ
ห่วย เกิดว่าเป็นหมู่กันอีหลีตัวนี้สีแดงกับสีอันนี้
เดียวกัน
ไหนล่ะ อืออือ หัวพอวอแพ่แว่นี่
สามดอก
โอ้ย จะไปพูดแล้ว โค้งมาเห็นหยัง ตั้งมา
เสียงเอิญพ่อใหญ่
โอ้ยเก็บเห็ดคุณเห็ด เห็ดอันนี้เห็นมันปู
มันปูเหลือง บ่มีเห็ดอะไรกับพากันเก็บเอาหันละ
มันบ่พอดอกเห็นมันปูก็ได้
โอ้ยมาเหลียงงามแท้พี่น้อง เฮ็ดค่ะเฮ็ด ตาเอ๋ <laughs> ลีอยู่ดีไปไหนกับพ่อเขา อุ้ยดอกงามค่ะ พี่น้อง เปลี่ยนตาด้วยค่ะ กินค่ะ จีเห็ดเข้าไข่ อันนี้เห็ดยังนี่ เห็ดเพิงน้อย เห็ดเข้าไข่ค่ะ ไข่เขียว ไข่เขียวไข่เขียว น้องเห็นเห็ดน้ำปลาดาวะเนี่ย อ้าเห็ดกอใหญ่ ดอกดอก ดอกนี้เท่า ได้ดอกเดียว อืมโอ้แดงงามค่ะ ตาสองค่ะ มานี่เห็ดกอ เห็ดกอนี่ก็เห็ดกอ อืม ว้าปวกเห็น โอ้ยงามค่ะ เอาปวกเอาปวก ไอ้ปวกซะนี่ <laughs> ไข่เขียวค่ะ ไข่เขียวไข่เขียว งามบ่พี่น้อง <laughs> ทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ดดินเห็ดใหญ่ ค่ะพี่น้อง
เจ้ากะทิก้อนเด้อชวนจังไหนผัวตัวบ้านมื้อใดล่ะไป
กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยมันมันมันค่ะพอได้กินกันอยู่ค่ะพี่น้อง พุ่น พุ่นอุ้ยงามค่ะ
เอาเฮ็ดอันนี้คือเป็นจังซี่แม่ยายเอ๋อ
พุ่น
เออแม่นอยู่ดอก
หลัก
จ้า
มันมันค่ะ
แต่ว่าเมื่อโค
กะสิพาออกนี่ล่ะมื้อนี้
สุเทียกูได้เห็ดไข่มาหอมหอมมาสิว่าเด้งวดนี้
เอา
งามแล้วงามแล
กูได้จะมาบ่หอมมึงว่าแต่สิว่าเด้
้ว
เอา
เดี๋ยวเบิ่งแม่พี่
มันพอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง
น้ำอยู่นี่สิพ่อ
น้อง
ขนาดว่าเฮ็ดบ่ออกเลย
หลง
ไปเสีย
ค่ะนี่
หืม
จ้ะ
ไปเสีย
หืม
เอาเบิ่งแม่ล่ะ ตากูดีบ่
ค่ะคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ
คนสามารถเห็นบ่เนี่ย
สวัสดีจ้า
แม่น นั่นดอกนั่นก็หาสิบ